เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาว Somruthai Charoensuk ตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนบ้านตาเลียว อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต1สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ รายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ และเป็นครูประจำชั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ ขออนุญาตนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการพัฒนาผู้เรียนรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 นี้ค่ะ สภาพปัญหาที่ดิฉันได้พบเจอในโรงเรียนบ้านตาเดียวของเรานะคะ 1. นักเรียนของเราไม่สามารถบอกชื่อเครื่องดนตรีไทยที่นักเรียนพบเจอในชีวิตประจำวัน และไม่สามารถอธิบายลักษณะของเครื่องดนตรีไทย ความแตกต่างระหว่างเครื่องดนตรี หรือว่าทำไมต้องมีความแตกต่างเฉพาะตัวของเครื่องดนตรีนั้นๆ 2. นักเรียนส่วนใหญ่มีความสนใจในเครื่องดนตรีไทยลดน้อยลง เนื่องจากสาเหตุที่ไม่ได้พบเจอหรือว่าไม่ได้เป็นที่พูดถึงบ่อยๆ ในชีวิตประจำวันนะคะ และจากสภาพปัญหาที่ดิฉันได้พบเจอนั้น จึงนำมาสู่การจัดการเรียนการสอนเรื่องรูปร่างลักษณะของเครื่องดนตรีไทย เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นให้นักเรียนรู้จักเครื่องดนตรีไทย และสามารถระบุรูปร่างลักษณะของเครื่องดนตรีไทยได้ ด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ดิฉันได้ใช้วิธีการสอนโดยเน้นกระบวนการสร้างความตระหนัก กระบวนการสร้างความตระหนักนะคะ เป็นกระบวนการที่ต้องการให้ผู้เรียนสนใจ เอาใจใส่ รับรู้และเห็นคุณค่าสิ่งที่กำหนด หรือสิ่งที่ศึกษา และเกิดความคิดที่จะหาวิธีแก้ปัญหา ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. สังเกต ผู้สอนจัดสถานการณ์หรือให้ผู้ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวข้องนะคะ ให้ผู้เรียนสนใจได้รับรู้และเอาใจใส่เห็นคุณค่า 2. วิเคราะห์วิจารณ์ ให้ตัวอย่างสถานการณ์ประสบการณ์ตรง เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยจำแนกแจกแจง หาสาเหตุของสถานการณ์ที่กำหนดให้ หรือสถานการณ์ตรง พิจารณาผลเสียที่เกิดขึ้นระยะสั้นและระยะยาว 3. สรุปให้ผู้เรียนนะคะอภิปรายหาเหตุผล ข้อมูลมาสนับสนุนความคิดเห็นของตนเพื่อประเมินคุณค่าของสิ่งที่ศึกษา และวางเป้าหมายเพื่อพัฒนาต่อไป จากกระบวนการดังกล่าวนะคะ ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ขั้นที่1นะคะก็คือขั้นสังเกตคุณครูนะคะจะนำภาพเครื่องดนตรีแต่ละประเภทเนี่ยมาให้นักเรียนดู และให้นักเรียนช่วยกันสังเกตว่าเครื่องดนตรีแต่ละประเภทเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไร แล้วก็ครูอธิบายให้นักเรียนฟังเพิ่มเติมนะคะ ว่าเครื่องดนตรีไทยแต่ละชนิดเนี่ยมีรูปร่างลักษณะแตกต่างกันไป ตามลักษณะของการใช้งานของเครื่องดนตรีทำให้เครื่องดนตรีไทยเนี่ยมีรูปร่างลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว นะคะ แล้วก็ต่อมาคุณครูให้นักเรียนตอบคำถามเพื่อกระตุ้นความคิดนะคะ ถ้าไม่มีเครื่องดนตรีไทย นักเรียนสามารถนำสิ่งที่อยู่รอบตัวเนี่ยมาดัดแปลงเป็นเครื่องดนตรีไทยได้หรือไม่ ขั้นที่2ค่ะ ขั้นวิเคราะห์วิจารณ์ ครูแบ่งนักเรียนเป็นกลุ่มกลุ่มละ4คนนะคะคละกันตามความสามารถก็คือเก่งปานกลางแล้วก็อ่อน ครูให้นักเรียนแต่ละกลุ่มรวบรวม กันนะคะ ช่วยกันศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องรูปร่างลักษณะของเครื่องดนตรีไทย จากใบความรู้เรื่องรูปร่างลักษณะของเครื่องดนตรีไทยค่ะ นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะ ออกมานำเสนอความรู้ที่ได้จากการศึกษานะคะ จากการวิเคราะห์เกี่ยวกับรูปร่างลักษณะของเครื่องดนตรีไทย ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร และมีความสัมพันธ์กับการใช้งานอย่างไร และให้ตัวแทนของนักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะนำเสนอผลการวิเคราะห์หน้าชั้นเรียนครูนะคะ ช่วยกันตรวจสอบความถูกต้อง ครูและนักเรียนช่วยกันตรวจสอบความถูกต้องนะคะ ครูอธิบายความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับความสำคัญของเครื่องดนตรีไทย นักเรียนตอบคำถามกระตุ้นความคิดนะคะ ถ้ารูปร่างของระนาดเอกเนี่ยเปลี่ยนไปมีผลกระทบต่อเสียงหรือไม่ อย่างไร นักเรียนแต่ละคนนะคะทำใบงานที่ 1.1 เรื่องรูปร่างลักษณะของเครื่องดนตรีไทยค่ะ ขั้นที่ 3 สรุป นักเรียนร่วมกันสรุปความรู้เกี่ยวกับรูปร่างลักษณะของเครื่องดนตรีไทยแต่ละชนิดนะคะ ซึ่งการจัดการเรียนการสอนนะคะ เรื่องรูปร่างลักษณะของเครื่องดนตรีไทย ตามกระบวนการสร้างความตระหนักนะคะ นักเรียนก็สามารถบรรลุจุดประสงค์ของการเรียนรู้ และที่สำคัญนะคะยังก่อให้เกิดผลลัพธ์ทางการเรียนรู้หลังการจัดการเรียนการสอน ก็คือนักเรียนเนี่ยสามารถบอกชื่อเครื่องดนตรีไทย และสามารถอธิบายรูปร่างลักษณะของเครื่องดนตรีไทย ได้อย่างถูกต้อง นักเรียนมีความสามารถนะคะ และก็มีความสนใจที่จะเรียนดนตรีไทย มีความสนใจที่อยากจะทดลองเล่นเครื่องดนตรีไทยมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังเป็นการปลูกฝังให้นักเรียนนะคะรักแล้วก็อนุรักษ์ในความเป็นไทยได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ดิฉันขอจบการเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านนะคะสำหรับการรับชมและรับฟังขอขอบพระคุณค่ะ